สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ผมเช่นเคยนะครับ กับเล็กนะครับ วันนี้ผมพามาดัก หนูนานะครับ เนี่ย สกายแลปนะครับ กับดักที่ผมเคยสอนทำนะครับ วันนี้ก็ มาใส่ 11 หลังนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ จะขอเดินใส่ไปก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่ามัน จะได้หรือไม่ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาชมกันตอนเช้านะครับ นี้ก็ขอ ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ก็ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็มาลุ้นกันตอนเช้านะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงพอดีนะครับ ไปชมกันเลยครับว่า จะเป็นยังไงนะครับว่า 11 หลังจะได้กี่ตัวนะครับ หรือไม่ได้นะครับ ไปชมด้วยกันกันเลย ไปครับ เนี่ยผมใส่อยู่ในนี้5 หลังนะครับ ตรงที่ว่าไม่ได้รีวิวให้ดูครับ อยู่ในป่ารกนะครับ มาดูหลังแรกเนี่ย กับดักดีดนะครับ ดีดแต่ไม่มีตัวนะครับ น่าจะเป็นพวกลูกหนูนะ หลังต่อไปนะครับอยู่ไม่ไกลกัน นี่ก็ดีดนะครับ เอา หนูอย่างวะ แสดงว่าหนูรุ่นเยอะนะครับเนี่ย หรือว่า ลูกกับดักผมมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ดีดนะครับ สามหลัง ดีดหมดเลยนะครับ หลังที่สี่นะครับ เรียบร้อยนะครับโอ้ น่าจะเป็นหนูรุ่นนี้เลยครับ เนี่ยแต้มแรกนะครับเนี่ย หมดกินเนี่ย นี่ ตัวหนึ่งแล้วครับ เนี่ยข้าวก็ สุกแล้วนะครับ ข้าวดอนะ เดี๋ยวผมจะมาวางกระไว้นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปเอา หนูพุกใหญ่นะครับ นี่ฮะ นี่ ติดคอเลยครับ ไปครับ ในดงนี้5หลังได้2ตัวนะครับ นี่ฮะ11หลังนะครับทั้งหมด นะครับเดี๋ยวไปชม ที่ผมรีวิวนะครับ อีกเหลืออีก6หลังนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะครับ ครับ ไม่ติดนะครับ หลังที่6ที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ มาดูหลังที่7ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะครับ หลังที่8นะครับหลังที่ ผมรีวิวให้ดู กับดักหายนะครับ มีลุ้นนะครับ กับดักหาย นี่ครับ เห็นหัวกับดักครับ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ปลาโถ เนี่ยที่ผมรีวิวให้ดูเมื่อวาน ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ ปาก นี่ฮะ My God นี่นะครับ ใส่บิ๊กเบิ้มนะ หลังสุดท้ายนะครับ ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ พอได้กินอยู่นะครับ11หลังก็ได้3ตัวนะครับ ก็ ขอฝาก ลาเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อ ให้ผมได้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็11หลังนะครับก็ได้3ตัวนะครับ ก็ พอได้กับข้าวอยู่นะครับ ต้องขอลาแล้วครับ ขอบคุณครับ